สวัสดีครับเพื่อนๆรายการจิบกาแฟคุยดาบ วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศกาแฟก็จะหมดแล้วนะครับไม่ได้กินนะพอดีเมื่อกี้ เตรียมสถานที่กาแฟหก <laughs> เลอะเลย เหลือให้จิบนิดเดียวนะครับ วันนี้ก็ อยู่ที่ บ้านที่กทมเนาะ ก็เลยเอาดาบ ดีดาบ ที่ค่อนข้างสมบูรณ์มาให้ชมเล่มหนึ่งนะครับ พอดีติดภารกิจไม่ได้ กลับสุโขทัยนะครับก็เลยอยู่ เคลียร์งาน ที่บริษัทนะครับ อ่าวันนี้มีอะไรมาให้ชมเนาะ อาจจะปรับกล้องหน่อยมุม ก็เห็นกันใกล้ๆนิดนึงนะเพราะว่าตั้งกับโต๊ะทำงานนะครับก็อาจจะไม่เมื่อยหน่อย อ่าวันนี้เรามาดีกว่า มีอะไรมาให้ชมนะครับ นี่ เป็นดาบ สภาพ เดิมมากนะครับ ออกมาจาก ได้มาจากบ้านเนาะ ก็เป็น คุณพี่หรือคุณป้าก็ได้เขาต้องการใช้เงินเขาก็เลย ส่งมาขายนะครับเล่มนี้ได้จากอำเภอหางดงนะจังหวัดเชียงใหม่ ดูจากงานนี้ก็เป็นงาน งานหลุบลื้อเนาะหลุบเงินลื้อลำพูนนะครับ ไม่ใช่พูดผิดน่าจะเป็นลื้อมังยองนะครับ ก็เหมือนบางทีก็แยกกันยากนะลำพูนกับลำยองเพราะว่า เอ้ ไม่ใช่ลำยองเมืองยองแหมลำยองเป็นละครละ ยังมึนๆเหมือนไม่ค่อยตื่นนะกาแฟหก <laughs> ก็เล่มนี้สภาพเดิมมากนะครับ ก็ให้ดูก่อนเนาะ อันนี้งานเงินก็เขาก็จะ คือหลุบแบบนี้เขาจะทำเงินมามากกว่า หลุบสี่จุดนะอ่านี่ครับก็คือนี้ท้าย ท้ายนี่เป็น มีรูปเห็นไหม เป็นรูปน่าจะเป็นดอกจันนะตรงนี้ครับเนี่ย ท้ายก็ไม่ได้หลุดเลยนะ หวายก็ครบทุกเส้น หวายครบทุกเส้นเลยนะครับ คอเงินก็เงินออกแบบนี้เงินออกสี สีเหลืองๆนะ น่าจะเป็นพวกเหรียญเอาเหรียญฝรั่งเศสมาทำสมัยก่อนนะครับมันจะออกสีเหลืองๆอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นสร้อยเงินนะก็คือรัดเงินนั่นแหละ ครบทุกเส้นนะครับเนี่ยแต่มันอาจจะหลวมมั่งนะนี่ครับเพราะว่า ไม้มันหด อายุมันเยอะแล้วไม้หดนะครับท้ายก็ยังครบ เชือกก็เชือกเดิมนะครับ อ่าให้เห็น นี่ เล่มใหญ่มากนะเล่มนี้ อันนี้ไม่มีอะไรคุยมากก็ให้รีวิวดาบให้ชมนะครับ มัน มันค่อนข้างยากนิดนึง เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ฮัลโหล อ่าโอนเงินเท่าไหร่ครับ อ่ากบให้ให้เงินสดน้องไปเลยครับครับ อ่าโทษทีนะครับ <laughs> วันนี้ลูกน้องเบิกตังค์ โอเคเราไม่มีตัดต่อแล้วเราก็เดินรายการต่อเลย ก็เมื่อกี้ประมาณนี้นะครับเนี่ยดูเล่มมันใหญ่ขนาดไหน เอ่อ ยาวรวมสามสิบเจ็ดนิ้วนะเล่มนี้นะครับ เฉพาะด้ามนี่ สิบสองนิ้วพอดี ก็ถือว่าเป็นดาบที่ที่ค่อนข้างยาวนะเพราะว่าดาบปกติทั่วไปถ้าใบยี่สิบนิ้วเนี่ย ก็ยาวอยู่ประมาณสามสิบยาวรวมฝักนะครับก็ประมาณสามสิบนิ้วสามสิบเอ็ดนิ้วสามสิบสองนิ้วประมาณนี้นะครับอันนี้สามสิบเจ็ดนิ้ว สภาพก็ถือว่าสมบูรณ์มากนะเนี่ยอันนี้ยังมีแป้งแป้งเจิม เจิมมาอยู่เลยน่าจะเอาไปทำพิธีอะไรสักอย่างเข้าวัดหรือว่า ทำบุญให้อะไรเงี้ยครับเจ้าของเดิมนะครับ นี่ผมพยายามเอา สภาพเดิมมาเลยนะไม่ใช่ขัดไม่ได้ทำความสะอาดให้เห็นของเดิมๆเนาะก็เอามาให้รีวิวว่าของเดิมเป็นยังไง อ่ามาดูใบกัน นี่ชักออกจากดึงออกจากฝักนี่ก็ยังยากเลยนะครับมันติดสนิม เวลาดึงดาบให้ให้หงายคมขึ้นอย่างนี้นะครับเพราะว่ามันจะบาดมืออย่าไปรวบอย่างนี้เพราะว่าบางทีฝักมันมันไม่มีเงินรัดหรือว่าฝักหวายมันหายแล้วเนี่ยคมจะขึ้นตรงนี้จะบาดมือพยายามจับตรงเชือกปลอดภัยสุดถ้าไม่มีเชือกก็จับอย่าให้โดนคมข้างบนครับ เนี่ยถ้ามันไม่ออกอย่างนี้ก็ฝืดก็กระทุ้งอย่างนี้หน่อยให้คมมันออกนะครับ แอบฝืดมาก <laughs> ดึงไม่ยังไม่ค่อยออกแต่ถ้าเราขัดใบแล้วก็สนิมไม่มีแล้วมันก็จะจะไม่ฝืดแล้วนะครับ เพราะว่าสนิมมันคาฝัก อ่ามาดูใบดาบกันนี่ใบดาบสวยมาก ให้ดูทรงนะครับ เป็นดาบหรือทรงหน้าตั๊กแตนนะไว้หน้าตั๊กแตน ส่วนตัวมองไม่ใช่ปลายตัดนะนี่เป็นปลายปลายไว้นะครับทำไมถึงไม่ใช่ปลายตัดอะยังไม่ทำอะไรนะ เพราะปกติปลายตัดจะเป็นดาบที่ค่อนข้างเน้นฟันเนาะ เน้นน้ำหนักลงปลายใบ มันจะไม่ค่อยงามหงายแต่ถ้าเป็นไว้หน้าตั๊กแตนเนี่ยเนี่ยมันจะตั้งได้อันนี้น่าจะตั้งได้นะเดาเอาเห็นไหมว่าแล้ว เนี่ยดาบงามหงายนะครับมันจะไม่หนักมากนะครับ ดูให้ดูสภาพเหล็ก นี่อันนี้คือดาบเก่าแล้วสนิมเหล็กจะประมาณนี้เลยนะครับเนี่ยอันนี้ก็เรียกว่าสนิม ผิวนิยมเลยนะครับเนี่ยไม่มี ขัดบางๆก็ออกแล้วนะครับเนี่ย เขาเก็บรักษาดีมาก ดูเนื้อเหล็ก ถือเป็นดาบ ถ้าเป็นหลุบเงิน โชว์ไม้โชว์เดินลายเส้นแล้วก็เขาเรียกอะไรหลุบเงิน คาดเงินแล้วกันเนาะฝักโชว์ไม้อย่างเงี้ยเล่มนี้น่าจะเป็นเล่มที่ ที่ค่อนข้างใหญ่ อันดับต้นๆของวงการแล้วนะ เท่าที่ผ่านมือผมมานี่เล่มนี้น่าจะใหญ่สุดแล้ว เดี๋ยวลองวัดดูว่าความยาวใบเท่าไหร่เนี่ย สันก็หนามาก ถือว่าสมบูรณ์มากนะครับ อ่าตลับเมตรหาย <laughs> ความยาวใบ ยี่สิบห้านิ้วนะครับเนี่ยเห็นเห็นเลขสองห้าไหมเนี่ยเนี่ยเลขสองห้าเนี่ยเวลาบอกความยาวดาบนี่คือวัดให้ดูด้วยนะไม่ใช่ว่าอุปโลกเอา <laughs> ยาวยี่สิบห้านิ้วถือว่ายาวมากนะดาบปกติเนี่ยไซส์ยี่สิบ เอ็ดยี่สิบสองนิ้วก็ถือว่ายาวแล้วเล่มนี้ยี่สิบห้านิ้วนะครับแล้วไม่หนักนะเนี่ยผมจับมือซ้ายเนี่ยไม่ใช่มือที่มือที่ไม่ถนัดอะยังจับได้สบายเลย ทั้งๆที่สัน หนาสิบสองมิลนะครับ ถือเป็นดาบที่ดีมาก น่าใช้งานมากนะครับ ใบกว้างใบค่อนข้างกว้างนะ ใบสามเซนครึ่งนะครับเนี่ยปลายใบสามเซนครึ่ง อ่าก็คือเขาก็จะตีเนาะ ตีผายขึ้นไป เป็นหน้าตั๊กแตนนั่นแหละครับ เนี่ยปลายนี้ใช้ ใช้แทงได้แทงเข้านะครับมันมีคม ยิ่งจะงอยตรงนี้ อันตรายมากเสยขึ้น อ่า ถือเป็นดาบที่อย่างที่บอกครับว่าดาบมันสำคัญที่ใบดาบเนาะเนี่ยใบดาบมันสวยมากอย่างเงี้ยครับ แต่เล่มนี้ก็ได้ชุดประกอบอย่างอื่นสวยมากนะครับสวยครบเลย ฝากให้ดูฝักนะเมื่อกี้ดูฝักอีกนิดนึงเนี่ยฝักก็เป็นงานเงินนะนะครับ งานเงิน แล้วก็อันนี้เป็นเขาเรียกสร้อยเงินเนาะ อาจจะเรียกต่างกันก็ได้นี่บางอันบางอันก็แน่นนะครับแต่ท้ายๆเนี่ยอาจจะหลวมเพราะไม้มันหดนะครับอันนี้จะหยอดกาวหรือไม่ต้องหยอดก็ได้ครับหาอะไรซักๆก็ได้นะครับ เนี่ยครบทุกเส้นเลยนะครับเขาต้องเก็บรักษาดีมากๆฝักก็สมบูรณ์มากเงินก็สีสวยมาก เชือกก็ยังเดิมๆอยู่เลยนะครับ ถือว่าอยู่ในสภาพนางฟ้าคนที่เก็บดาบอย่างเงี้ยครับ อ้าวลืมแนะนำตัวเนาะคุยจะจบแล้วใครเพิ่งเข้ามาก็ผมเอโขไทยนะครับก็ เป็นทั้งนักสะสมเป็นทั้งพ่อค้าเป็นให้ทุกอย่างนะครับ <laughs> ใครมีดาบอยาก แลกเปลี่ยนเป็นเงินก็ทักเพจเข้ามาได้นะครับตามหน้าปก หรือว่าทัก เข้ามาได้ตามไลน์ดีที่ให้ไว้นะครับคอมเมนต์ถามมาก็ได้นะครับผมจะมีเพจ Facebook ชื่อเพื่อนรักดาบนะครับตามหน้าปก Facebook เลย แล้วก็ ไม่ซื้อไม่ขายมีดาบอยู่รักอยากเก็บไว้ก็ไม่ได้ไม่ได้ว่าอะไรกันนะครับส่งมาสอบถามได้เป็นดาบเก่าไหมดาบที่ไหน ขอข้อมูลได้นะครับ หรือจะเอามา ฝากซื้อฝากขายแลกเปลี่ยนได้หมดนะครับยินดีบริการ ก็ประมาณนี้เนาะให้ดูใบดาบอีกรอบหนึ่งดาบ หลุบเงินเนาะ หรือเมืองยองอ่าดูให้ดูเต็มๆอย่างนี้ดีกว่า ให้ดูทรงนะครับอ่า มันยาวมันก็เลยถ่ายยาก อ่าอันนี้ก็ฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวจะ ขัดสนิมใบให้แล้วก็ เขียนลงในเพจแล้วกันเนาะรายละเอียดเพิ่มเติมชมเป็นภาพนิ่งอีกทีหนึ่งครับ โอเควันนี้ก็ สวัสดีทุกๆคนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ จะได้นำดาบที่ สวยๆหรือดาบที่ ดาบเก่าและกันดาบทุกเล่มสวยเนาะเอามีเวลาก็จะมารีวิวให้ชมนะครับก็คือตามสไตล์นี่แหละไม่ต้องมีเอฟเฟกต์ไม่ต้องมีอะไร สั้นๆสักประมาณสิบนาทีพูดคุยกันให้เห็นดาบนะครับก็ทักมาพูดคุยกันได้นะครับ ขอบคุณทุกท่านทุกคนที่รับชมสวัสดีครับ